วันนี้ เทพจรลงเท้า พาผมมาที่ ริมแม่น้ำเนรมิตสถานที่แห่งนี้ มีไม้ดอกไม้ใบ ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนานา เป็นสวนที่สวยงามที่สุด กำลังเป็นที่นิยม ไอ้นี่มีอยู่มากมายเหลือเกินเราก็ไปดูว่า มีแห่งไหนบ้าง ที่สมควรที่จะ นำออกมาให้ได้เห็นกัน เพื่อได้เห็นรีสอร์ทต่างๆนานาและสภาพภูมิประเทศ นักท่องเที่ยวจากต่างชาติก็จะได้ เดินทางมาเที่ยว ที่เมืองไทยเหมือนอย่างเดิมนะครับ แต่ก็มี สถานที่พักอีกอย่างหนึ่ง เป็นสถานที่พักที่ไม่เหมือนกับโรงแรมใหญ่ๆเป็นเหมือนที่พักแบบส่วนตัว ดูแลกันอย่างใกล้ชิด แบบนั้นเราเรียกกันว่ารีสอร์ท รีสอร์ทนี่จะสูงกว่าโฮมสเตย์สักหน่อยหนึ่ง โฮมสเตย์นั้นเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นหนุ่มเป็นสาว นั่นก็เหมาะสำหรับการไปท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์ พอสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง มีครอบครัวแล้ว มีงานการทำเป็นล่ำเป็นสัน มีเงินทองที่จะพอ ใช้จ่ายในการท่องเที่ยวได้ ก็มักจะมาหาสถานที่ท่องเที่ยว หาสถานที่พัก ที่ไม่แพงจนเกินไป นั่นก็คือ พวกรีสอร์ท ซึ่งใน บ้านเราเนี่ยนะครับ ตามจังหวัดที่มีภูมิประเทศสวยงามจะมีรีสอร์ทแบบนี้มากมายเหลือเกินมีรีสอร์ท ชั้นดีๆหลายแห่ง อย่างที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ย ก็เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำซึ่งนั่งใกล้ๆอยู่กับผมเอง
สวัสดีครับ
สวยงามมาก แล้วตอนหลังนี่เรามาเริ่มมาทำตั้งแต่เมื่อไหร่
คือแรกๆผมก็ปลูกเป็นบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านแหละยิ่งพระอาทิตย์ตกนะ
ใช่ อ่า โอ้สวยอ่า
สวยมาก จะเห็นพระอาทิตย์ตก
อ้าว
รับเขาเลย
การนี้แอร์นอกจากมีเรือนที่เป็นกระท่อมปีกไม้
ครับ
สามห้องนอนไหม
สามห้องนอนครับ
แล้วก็มีเรือนทรงไทย
บ้าน สามห้องนอนสามห้องนอนเหมือนกัน
สามห้องนอนเหมือนกัน แล้วก็มีที่ตรงนี้
สิบสองห้อง
สิบสองห้องรวมทั้งหมดก็ประมาณสักอะไร
สิบแปดห้อง
สิบแปดห้อง แล้วคนที่จะมาเที่ยวเนี่ย คนที่จะมาเที่ยวเนี่ย ตอนนี้เป็น สภาพอากาศที่ น่าไปเที่ยว
ครับ
เรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แล้วก็มีการบริการที่ดี ก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้เอาเงินมาใช้ในเมืองไทย จะทำให้เศรษฐกิจของเรารุ่งเรืองเหมือนอย่างแต่ก่อนครับ ท่านก็ได้ฟังมาจนจบแล้ว ผมก็ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มองไปมันจะมีต้นไม้สูงต้นไม้ที่เตี้ยลงมาแล้วก็เป็นไม้ที่อยู่ใต้พุ่มแล้วก็มีเลื้อยพันนะ <coughs> เราก็มาทำนะครับเนี่ยข้างบนเป็นสตอ นะครับตรงกลางก็เป็นลองกองเป็นเงาะเป็นมะไฟ <coughs> นะครับเป็นมังคุดแล้วข้างล่างลงอีกทีก็จะปลูกเป็นเฮลิโคเนียไม้ดอกที่เราเห็นอยู่ในในในบ้าน นะครับไอเนี่ยเขาเรียกเฮลิโคเนียนะแต่คนไทยจะเข้าใจผิดเรียกว่า birch birch เนี่ย <coughs> เป็นไม้เมืองหนาวนะครับ <coughs> ถ้าสวยที่สุดอยู่ที่ดอยอ่างขางนะส่วนเฮลิโคเนียเนี่ยเป็นไม้เมืองร้อน ธรรมชาติที่จะเกิดอยู่ใน South Pacific นะครับแต่มันจะสวยมากๆที่เนี่ยในเมืองไทยนะปลูกได้สวยมากที่นี่เนื่องจากว่าเราอยู่ใกล้ทะเลเราห่างทะเลแค่สามสิบใช่ไหม
เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสาง ก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝันดี
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อบอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาว เก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน